คำชะโนดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในจังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ที่วังนาคินคำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สถานที่แห่งนี้ มีตำนานเกี่ยวข้องกับพญานาค และความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพื้นที่ ตำนานและประวัติคำชะโนด ตามความเชื่อของชาวอยู่ของพญานาคปู่ศรีสุโธ และย่าศรีปทุมมาพญานาคทั้งสองเป็นผู้ดูแลและคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ ตำนานเล่าว่าพญาศรีสุโธเคยมีเรื่องขัดแย้งกับพระอินทร์ และเพื่อเป็นการไกล่เกลี่ยพระอินทร์จึงให้พญานาคปกครองดินแดนบาดาลใต้แม่น้ำโขง
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สัพทวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกเทวตา ลุกขเทวา ภาลีชยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ